ถ้ามีสมาธิแล้วก็ แป๊บเดียวแต่ละเห็น ความคิดปรากฏขึ้นมาก็เห็นว่าความคิดไม่จริงก็ขาดออก บางทีก็ เห็นอาการยึดมั่นในกายพอมันเข้าไปยึดกายปุ๊บพอปัญญารู้ทันมันก็ขาดออก เห็น อะไร โอเคกล้องไปใช้มือ ไอ้ป๊อปอะไรล่ะก็ได้ไง ถ่าย TikTok บอก วันนี้ก็ วันที่5เนาะ สิ้นปีแล้วนะแล้วก็เราก็คงจัด งานอีกทีหนึ่งก็ต้อง สวดมนต์ข้ามปีเนาะ แต่ดูแล้วถ้าเขาเปิดเพลงฉลองปีใหม่เราก็จะขึ้นไปบนเขานั่นเนาะ ไปที่ไม่มีไฟฟ้า ก็เอาเทียนขึ้นไป ก็จะพาสวดมนต์เริ่มสัก5 ทุ่มเพราะอาตมาไม่มีแรงนะเมื่อกี้สวดแป๊บเดียวก็หมดแรงแล้วหายใจไม่ออก แต่โอ้เก็บมันตายค่าสวดมนต์ตัวหัน หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทันแล้ว อาจจะสวดสัก5 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนแล้วก็พานั่งสมาธิ ถึงตี 1แล้วก็อาจจะถึงตี 2ก็กลับหรือว่าตี 1ก็กลับดูอีกทีหนึ่งไม่กลับก็นอนที่นั่นนะ เอาเต็นท์ไปกลางอยู่บนภูเขานู่น ลองนอนบนเขาสักคืนเนาะ วันที่31ก็มาแล้วกันใครว่างก็มา ได้ไปล่ะ ว่าไม่น่าสิเทศหรอก ถ้าเสียบมาแท้ๆก็ไม่น่าสิเทศหรอกฟังหรอก เทศเยอะแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็กินยารู้สึกว่า ทำให้เกิดอาการขี้เกียจว่า ยามันไปทำให้เราช้าลง พอช้าลงเราก็เทศไม่ออก เราก็ไม่อยากเทศเราก็เหนื่อย วันนี้คนมาหาทั้งวันวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้คนมาจากไหนไม่รู้เยอะมากเลย จากกรุงเทพปทุมธานีโอ้มาเยอะมาก ชลบุรีว่าหลายมาจากนี่ละมาจากสื่อนี่ละบอกว่าฟังคลิปกลับบ้านตามกลับบ้าน บางทีก็ ฟังสองคลิปก็มาแล้วงั้นนะ บางคนก็ยังไม่รู้จักครูบาเลยบางคนก็มาถ่ายรูปก็มี ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาครูบาค่ะมาถ่ายรูปประมาณเอา ถ้าเขากลับซะก็เลยว่า <laughs> ก็เจอแล้วนี่ ก็จริงๆมันบอกว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อครับ <laughs> ในการก็ได้หลายประโยชน์หลายทางการสร้างวัดให้ผู้คนได้มา ฟังธรรมด้วยได้มา บางคนก็ไม่เคยมาเลยนะพอเห็นวัดสวยก็มาถ่ายรูปก็ยังดีเลยนะ ก็ได้คุยได้สร้างทานได้รักษาศีลไป เอาใครมาใหม่ มีคนไหนมาใหม่อีก เอาไม้ไปให้เขาไป คนมาวัดบางทีก็ผีบ้าก็มีเด้ อย่าคิดว่าเป็นคนปกตินะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เด้ มีสองแบบหนึ่งเกินสองขาด สามล้น ได้ไปละ ไล่สดไปสิถามซึ่งมาไหม ไล่ไป อะไรบอก ไล่ยัง อันตัดอันใหม่แล้วใช่ไหม เอา ลำโพงบ่ได้เปิดไม่ละไปแล้วก็บ่ได้ยินอีกเดี๋ยวไม่มาตั้งอยู่ทางหลังเปลี่ยนได้ละบอก เอาคนมาดูช่วยมันหน่อยไหม โอเคเอาได้แล้วก็เริ่มเลย ไม่ลำโพงไม่ได้เปิดมานะ มาดูลำโพงสิลูก มาดูใกล้ๆตีนเนี่ยเธออย่าไปไกลตีนมากนะ ไปอยู่ทำไมไกลได้เพราะไอ้ยอดไอ้เยือดมันเนี่ยมันหลบอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวอย่าเฝ้ามันไม่ได้ยิน ลำโพงมันเปิดมันจะได้ยินยังไงนะ ได้ไหมต๊อกต๊อกหน่อย อย่าไปกำตูดมัน มันส่งซิกแนวสัญญาณมันอยู่ที่ก้นมันอย่าไปกำก้นมัน กำจะ
กราบนมัสการครูบาค่ะ ชื่อรัชนีอินประเสริฐค่ะ มาจากกรุงเทพหนองจอก
ว่าไป
ก็ตั้งใจมาฟังธรรมค่ะ
อย่ากำตูดมันจับกลางๆไม่ต้องพนมมือก็ได้นั่นแหละ มันไปกำตัวสัญญาณสัญญาณก็ไม่ออกมามันก็ดังโชแจะโชแฉะโชแฉะอยู่ว่าพระไปสองทีแล้วพระก็ยังไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะ เอา
ได้ติดตามครูบาจาก TikTok ค่ะ ก็ได้ฟังธรรมแล้วก็ชอบรู้สึกอยากมาที่วัดอยากมาปฏิบัติค่ะ
มาแล้วผิดหวังได้ยัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
<laughs> ต้องผิดหวังสิ อาตมาชอบทำให้คนผิดหวัง <laughs> มาแล้วดูใจตัวเองดูใจที่ พอใจกับใจที่ไม่พอใจ ของเธอดูสองอย่างนี้พอแล้ว ไม่ต้องไปรู้ธรรมะอะไรมาก เห็นใจที่พอใจ รู้ทัน เห็นใจที่ไม่พอใจรู้ทันพอ ดูไปจนกว่ามันจะเห็นว่าไอ้ที่ทั้งพอใจและไม่พอใจไม่ใช่เรา เห็นเมื่อไหร่ก็พ้นทุกข์เมื่อนั้นนะถ้ายังเห็นไม่ได้ก็ทุกข์ต่อไปก็ไปเกิดต่อ ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากแล้วธรรมะนะ รู้มาเยอะเรียนมาเยอะ ผ่านมาหมดแล้ว แต่ไม่ทันอารมณ์ ไม่เห็นอารมณ์ที่ปรากฏทั้งอาการพอใจก็ไม่เห็นอาการไม่พอใจก็ไม่เห็นเห็นอยู่แต่ไม่เห็นจริง นี่ก็ดูลงพิจารณาลงในอาการที่พอใจและไม่พอใจท่านเรียกว่าดูเวทนา ของเธอดูเวทนาที่ปรากฏ ทุกขังเห็นแล้ว อนิจจังก็เห็นแล้ว อนัตตาก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ดูในอาการของเวทนาที่ปรากฏ ก็มีสุขเวทนากับทุกขเวทนาแล้วก็ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็คืออารมณ์เฉยๆทั้งสามอารมณ์เนี่ยไม่มีความเป็นเราอยู่ในนั้นทั้งอย่างก็ดูไปจนกว่ามันจะ เห็นมันจริงๆเอาพอ มีคำถามไหม
เวลาปฏิบัติอะค่ะยังมีอาการฟุ้งซ่านอยู่อะค่ะจะแก้ยังไงได้บ้างคะ
พูดไปเมื่อกี้เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจไม่น่าจะถามคำนี้นะ ฟุ้งซ่านก็รู้ไม่ฟุ้งซ่านก็รู้ดูแค่พอใจไม่พอใจก็พอเวลาฟุ้งซ่านก็ไม่พอใจไง เวลาไม่ฟุ้งซ่านก็พอใจไง นี่ก็จะไปหาดูบอกให้ดูนี่ก็ออกไปดูนู่นอยู่มันจะไปเห็นยังไงเลยมันก็ไม่เห็นสิ อาการจะฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านคิดดีคิดชั่วนี่เป็นอาการภายนอกของจิตหมดจิตมีสภาวะแค่รู้เฉยๆนะที่เหลือนี่ก็ปรุงแต่งหมดไม่เห็นตัวนี้แล้วจะไปเห็นอะไรทีนี้นะ ปฏิบัติให้ตายก็ไม่ได้พ้นทุกข์ดอก มานั่งสงบอยู่ก็คือเก่าออกไปก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิมเนี่ย ความฟุ้งซ่านมันหายได้ที่ไหนนะมันไม่หายไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นธรรมชาติของจิตที่มันเกิดมาเพื่อมีผัสสะแล้วก็ปรุงเป็นสัญญาบ้างเป็นเวทนาบ้างเป็นสังขารบ้าง ดีใจบ้างไม่ดีใจบ้างเสียใจบ้างก็วนอยู่แค่นี้อาการทั้งหมดเนี่ยไม่จริงแต่เห็นว่ามันจริงอยู่มันจะไป พ้นทุกข์ยังไงนะมันก็ไปแต่กับสังขารไปเรื่อยๆนะเว้ย โอ้ยปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติเอาสงบเลยเดี๋ยวนี้ ปฏิบัติเห็นตามความเป็นจริง ว่ามันไม่จริง ไม่ใช่ปฏิบัติสงบโอ้เห็นแต่หลายวัดแล้ว สงบเสร็จบางคนก็เป็นบ้าแล้วออกมาน่ะนะ พออยู่บ้านไม่สงบอยู่ในวัดสงบแล้วก็ไปทิ้งผัวทิ้งมาก็มาอยู่วัด อยู่วัดไปนานก็ทิ้งวัดออกไปเหมือนเดิม เพราะเวลามันฟุ้งซ่านก็เอาไม่ทัน ภาวนาก็มีแต่อยากสงบมาวัดไม่ได้มาเอาสงบเนี่ยแต่เห็นสงบก็รู้ไม่สงบก็รู้พอรู้สิจิตก็เป็นอิสระก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นพอ เข้าใจยัง ไม่ต้องถามแล้วพอไปให้คนต่อไป แล้วมาใหม่แล้วล่ะ
นมัสการค่ะ
มาจากไหนล่ะ
เป็นรุ่นน้องของพี่วินค่ะ
อ๋อบ้าบ้าบอ รุ่นน้องคืออะไร ไปอยู่ธรรมกาย
รุ่นน้อง
เชิญที่ไปถ่าย ผมตอนนี้ผมทำพวกปล่อยเรือ
อ๋อคือเป็นแอดมินพระอาจารย์วินมาก่อน
ใช่ค่ะ
มึงก็พูดซะกูงงเลยเป็นรุ่นน้อง เอ๊ะทำไมไม่เหมือนผู้ชายก็ไม่ได้โกนหัววะ นึกว่าธรรมะญาตามมาด้วยกัน ว่าแล้วมากับหลวงพี่วินนี่เจอจ้าเหมือนกัน กูอยากดูไอ้ลูกศิษย์ครูบาต้นเหมือนกันเลยจะเป็นยังไง กูว่าน่าจะหนักกว่าอาจารย์วินอยู่ เอาใครอีกมีใครมาใหม่อีกมาไอ้คนมาใหม่เนี่ย มึงอะเนี่ย เราจะกลับวันไหนแล้วเอามาเอาให้ไหมให้มัน แล้วก็ไอ้คนนู้นเลยไอ้คนไอ้แว่นนั่นฮะเอาแมสออกเวลาคุยกับกูนะ เนี่ยไม่พูดไม่พอเลยใส่สังกัดใส่อุตส่าห์แต่งตัวซะเป็นใส่สูทมานะวันนี้นะ
กราบนมัสการ ครูบาค่ะ
ว่าไง ว่าไงล่ะ เมื่อวานนี้ส่งเมื่อวานนี้บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้ปฏิบัติยังไงเมื่อวานหรือวันก่อน
เมื่อวานค่ะ
วันแรกอ่ะ แล้วเป็นไง
เมื่อวานก็ปฏิบัติก็ มันก็ยังมีความแบบ คิดอยู่ มีความฟุ้งอยู่ค่ะ
ยังไม่แสดงว่ายังไม่เข้าใจ คือจะปฏิบัติเอาสงบ มีอย่างเดียว แปลงร่างเป็นก้อนหินซะ นั่งเป็นก้อนหินเนี่ย จะไม่คิดเลยจะนั่งอยู่เฉยๆน่ะ อยากเป็นก้อนหินเหรอ ปฏิบัติเอาไปเพื่อเป็นก้อนหินเหรอ หรือปฏิบัติเอาอะไร ให้เห็นรูปนามว่ามันไม่จริงบอกว่ากายไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เรามันก็ว่ายากตายมันแท้ โอ้ย
มันยังถอดถอนไม่ได้ค่ะ
ฮะ
มันยังถอดถอนความเป็นรูปเป็นนาม
บ่ได้ให้ถอนให้เห็น ให้ดูว่ากายไม่ใช่เราความคิดไม่ใช่เราแต่ก็วนเข้าหาแต่ความว่างวนเข้าหาแต่ความสงบอยู่งั้นนะ แล้วใครจะมาสอนได้แล้วมันก็ไปเกิดเหมือนเดิมเนี่ย พอเกิดแล้วก็ไม่นานเอาไปแช่อยู่บนพรมนู่นนะ ให้ออกจากความว่างไม่ได้ให้เข้าไปเป็นความว่าง นั่งอยู่นี่มันก็ว่างอยู่นี่นั่งอยู่นี่มันก็ไม่เห็นฟุ้งไง แล้วจะไปหาทำไมความไม่ฟุ้งอ่ะ สักพักมันก็จะได้กินยาแล้วก็ได้ช็อตไฟฟ้าเหมือนหลวงตาณรงค์ศักดิ์ว่านะ อยู่แต่กับความว่างความว่างไม่มีอะไรไม่มีกิเลสสุดท้ายก็ไปช็อตไฟฟ้าเคยเห็นไหมคนโรคจิตคนบ้านะ เกิดมาก็เป็นออทิสติกอีก เพราะมันไปอยากได้แต่ความว่างอยากได้แต่ความสงบคนพวกนี้แก้ยากมาก นี่ไอ้ฤทธิ์มันไปคุยกับมันนะ ฮะ
เข้าครัวแล้วหายว่างเลย
มึงไปพรุ่งนี้ไปทำอาหารนะ จากมึงซอยหอมช้าๆมันก็จะเร็วๆนะหายเลยอาการว่างมึงอ่ะ อันนี้ก็จะช้าโอ้ยซาไปหมด ยางกะซายางกะซากวดตาดกะซากินข้าวกะซา โอ้ยมันติดว่างเข้าใจไหมออกจากความว่างมา พยักหน้ายังช้าเลยกินสิ เข้าใจไหมเราเป็นคนเรียบร้อยได้เราเป็นคนไม่พูดได้แต่เราต้องไม่เฉื่อยชา ปฏิบัติธรรมไม่ใช่เสื่องซึมเฉื่อยชา ไม่ใช่คนพูดช้าๆนั่นมันคนบ้านั่นน่ะนะ คนโรคจิต ไม่เป็นไรค่ะเงี้ยไม่ใช่ดิ มันต้องกระฉับกระเฉงพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดอย่างนี้นะไวมากเลย เห็นพระเจ้าด่าพระไหม เคยเห็นไหม ของพระอาจารย์จำได้ไหมพระเจ้าด่า เธอเหมือนเปรียบเสมือนเอาของลับพวกนี้ไปโชว์นะ โอ้ด่า
เปรียบเสมือนโสเภณี
เลยนะ เปิดเปรียบเสมือนโสเภณีอะไรนะ โชว์ของลับให้คนดูพุ่นนะ นี่พระเจ้าด่านะ <laughs> เจ็บกว่าเราด่าอีก <laughs> ด่าว่าพระนี่หาเลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชานี่นะด้วยแสดงฤทธิ์นี่นะด้วยแสดงเพื่ออยากได้ทรัพย์เขานี่นะ พระเจ้าด่านะ ไปพ่อกูเมื่อยนะเห็นหน้ามึงแล้วกูก็อยากรับแล้วล่ะ โอ้ย กำกูอีกแล้ว
ส่งให้โยม ส่งให้โยมครับ
<laughs>
แหวน
ไอ้แว่นนั่นนะไอ้แว่นหลังนั่นแหละ ยังไม่ได้คุยกับข้าเลยไม่ใช่เหรอ เองนั่นแหละ โอ้ยว่าสีเรียบร้อยอยู่เห็นกูเลยเรียบร้อยบ่ได้ซ้ำ <laughs> ไม่ได้หายคนซ้ำ
ขอการค่ะครูบา โยมปฏิบัติ ดูจิตอยู่อะค่ะโยมปฏิบัติถูกต้องไหมคะ
ได้คำตอบไม่ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ ถูกไม่ถูกแล้ว
โยม
ตอนแรกเข้าใจว่าจบกิจแล้ว
โยม
ตอนนี้หายจบหรือยัง จบกิจคืออะไรคืออยู่กับความว่างเหรอคืออยู่กับความเฉยๆเหรอ คือจิตไม่ปรุงแต่งเหรอใช่ในคำพูดแต่เวลาเจอสภาวะจริงทำไมเราทุกข์ล่ะ เห็นไหม
ค่ะ
ทำไมเรารู้สึกว่าเราสงสัยในธรรมะอยู่ล่ะ
ค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าเราแสวงหาอยู่ล่ะ
ค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าไม่มั่นคงเราต้องไปเกิดอยู่ล่ะ
ค่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าสิ่งที่เราทำมานี่เอ๊ะมันไม่น่าจะถูกตามที่พระเจ้าทรงตรัส บันไดก็ตามที่เราเห็นตัณหาราคะอวิชชาอุปทานขาดสะบั้นลงจากใจพระองค์บอกว่าอะไร นายช่างผู้สร้างเรือนบัดนี้ ใช่ไหม เราพบเธอเสร็จแล้วนะคือตัณหาผู้สร้างภพ แล้วก็พังตัวเธอเสร็จแล้วแล้วจะมีอะไรให้ถามไหม บัดนี้จิตที่จะปรุงแต่งต่อไปได้ไม่มีอีกแล้วเราไม่สามารถปรุงแต่งอะไรได้อีกแล้ว คำว่าปรุงแต่งนี่ไม่ใช่ว่างๆโล่งๆเฉยๆไม่ใช่นะ จิตนี่มันปรุงไม่ได้เลย นึกถึงตอนเด็ก นึกถึงตอนเด็กสิ เคยโดนคุณครูตีไหม จำได้ไหม
ขอการค่ะโยมจำไม่ได้ค่ะ
ฮะ ไม่จำไม่ได้จำอะไรดีเนี่ยมีสามีไหม
มีค่ะ
มีกี่คน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวมีแฟนคนเดียวเลย ในชีวิตอะนะ
ค่ะ
โอ้รักมั่นคง ไม่เหมือนกูจำไม่ได้มันเยอะ ว่าให้คิดถึงอะไรดี ตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว มันเข้าไปแช่อยู่ว่างอีกแล้ว แก้ยากนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่จะประกาศอยู่ไม่รับแก้แล้วล่ะ เหนื่อย อาตมาก็คงไปสอนเรื่องดูจิตว่างเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นคนเหมือนกัน แต่อาตมาพูดอย่างชัดเจนนะ ดูจิตว่างแรกๆเนี่ยให้เห็นจิตนอกกับจิตใน ใช่ไหม ดูจนกว่าไม่มีอะไรจะให้ดู ดูจนกว่าจิตนอกจิตในสลายความรวมเป็นหนึ่งแล้วสลายหายไป แต่ไม่ทุกคนไม่เคยสลายเลย พอเห็นจิตในแล้วก็ยึดจิตในเป็นนิพพาน ยึดจิตในเป็นอสังขตะ ยึดจิตในเป็นจบกิจ ก็เลยคาอยู่อย่างนั้นแหละบัดนี้ นี่พอนึกเข้าไปใช่ไหมโอเคแล้วมันนึกเข้าไปใช่ไหมเหมือนตอนเนี้ยพอนึกเข้าไปก็ว่างๆโล่งๆใช่ไหม
ค่ะ
นิ่งๆเฉยๆ ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้โอเคละสบายทีนี้พอออกมาอยู่ข้างนอกเจอคนด่าเจอคนว่าเจอคนไม่พอใจผิดบ้างไม่หายไม่เห็นมี หายไปหมดแล้ว มันกลับเข้าไปยึดเอาเวทนาอยู่ภายในมันแต่ว่ามันไม่เห็นอาการปรุงแต่งเกิดดับภายนอกเนี่ยก็บอกว่าอย่าไปสนใจนะอาจารย์เธอก็สั่งสอนว่าอย่าไปสนใจจิตนอกอย่าไปสนใจสังขารปรุงแต่ง ทำไมไม่แก้ผ้าเดินล่ะทั้งนั้นนะ ถ้าไม่สนใจ ทำไมไม่ตบหัวพ่อล่ะ ก็พ่อไม่ได้ของจริงเนี่ยพ่อก็เป็นสมมุติเนี่ย ใช่ไหมทำไมไม่เดินไปก็แทงคอพ่อตายเลยล่ะ นั่นก็สมมุตินะ แล้วไม่รักษาเราสมมุตินะ พอเข้าใจไหมนี่ สมมุติก็ต้องเป็นสมมุติเหมือนเดิมนะเราไม่สามารถแยกจิตออกอย่างนั้นในสภาวะปรมัตถ์นั้นแยกจริง แต่แยกแค่เห็นครั้งเดียวแล้วขาดเลย ไม่มีมานั่งแยกนั่งเช็คจิตดูจิตเช็คจิต มันจะสิ้นทุกข์ได้ไงก็นั่งเช็คอยู่งั้นนะตอนนี้ว่างแล้วตอนนี้โล่งแล้วตอนนี้อิสระแล้วก็เช็คอยู่งั้นนะ <laughs> แล้วจะแก้ยังไงทีนี้ ไม่คิดว่าจะทำยังไง
ขอการค่ะโยมไม่ทราบค่ะขอครูบาเมตตาแนะนำค่ะ
ลืมของเก่าให้หมด ลืมสิ่งที่ปฏิบัติผ่านมาให้หมดซะ เริ่มต้นหนึ่งนับหนึ่งใหม่ ดูลมก็ได้ ดูกายก็ได้
ค่ะ
ลืมของเก่าให้หมดซะ เป็นผู้ใหม่ มาที่นี่ไม่มีพระอรหันต์นะอาตมาก็ไม่ใช่พระอรหันต์ ไม่มี มาที่นี่ไม่ต้องการอะไรมาที่นี่เพื่อตาย รอตายอย่างมีความสุขไปวันๆอยู่ไปวันต่อวัน ไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรจะเสียอะไร อยู่เสมือนคนที่ตายแล้ว แค่นั้นก็ไม่ทุกข์แล้ว ถ้าพรุ่งนี้โยมตายโยมพร้อมตายยัง ถามตัวเองไหมล่ะพร้อมยัง พร้อมไหมล่ะ ถ้าพร้อมก็ต้องรู้ว่าตัวเองตายแล้วไปไหน ถ้ายัง ตายแล้วยังหวั่นไหวอยู่นะมันไม่พร้อมหรอก ในเนี้ยพร้อมตายสักคนไหมเนี่ย บอกว่าพร้อมพอตายจริงก็ไม่พร้อมหรอก เมื่อพร้อมตายจริงมันมั่นคงไม่หวั่นไหวหรอกไม่สะทกสะท้านหรอก ฟ้าจะถล่มดินจะทลาย คนนั้นจะว่าเราคนนี้จะชมเราไม่สนใจหรอก อิสระไม่ห่วงใครลูกเต้าสามีภรรยาทรัพย์สินหนี้สินเงินทองขาดสะบั้นออกจากใจหมด เกลี้ยงไม่เหลือไม่เหลือแม้กระทั่งคนที่นั่งถือไม้อยู่ก็ไม่เหลือ มันจึงไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเราหรือใครจะชมเรา มันถึงเป็นอิสระของจริงมันไม่ต้องสงสัยว่าใครจะว่าเราบรรลุไม่บรรลุเพราะมันไม่มีใครบรรลุอยู่แล้วอ่ะ <laughs> แย่ยากมาก ไปหาหลวงตาลงศักดิ์ไหม <laughs> แล้วค่อยมาหากูไหม
เยอะ
<laughs> หลวงตาจะได้ช่วยเยอะ
เยอะ
นะ
เยอะสุดๆเลย
หลวงตาบอกใครเป็นคนสอนมาอย่าง ไม่มีประกาศนะผมไม่ได้สอน <laughs> โอ้เลยเยอะด้วยตอนเนี้ยสองสำนักแข่งกันสอนเรื่องจิตว่างแบบเนี้ย โอ้โหแล้วจบทีละ100 รุ่น200 รุ่นการันตีด้วย
อืม
บรรลุธรรมบรรลุธรรมบรรลุธรรม certificate มาหมดเลย กูด่าอรหันต์ทุกลูกทุกเนี่ยไม่ใช่แต่เธอนะอรหันต์มาหาฉันเยอะมากนะ บางทีอรหันต์งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปก็มี เห็นคนนั้นไหมวันนั้นที่มานั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
ไม่มาแล้วนั่นนะ บรรลุธรรมแล้ว <laughs> บอกไม่ฟังแล้ว เป็นเยอะ แต่บรรลุธรรมจริงมันไม่มาหาฉันหรอก ไม่มาหรอก พอใจหรือยัง
ค่ะค่ะ
กลับไปเป็น ชื่ออะไร
ชื่อบุ๋มค่ะ
กลับมาเป็นบุ๋มใหม่เข้าครัวไป ไปช่วยทำครัวไปก่อน นี่เนี่ยหลักสูตรวัดเส้าหลิน ต้องเข้าไปอะไรนะเอามือกวนทรายกูจะทำรุ่นนั้นน่ะ แก้ว่าง <laughs> ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ มึงอย่าหลบเข้าไปฟังกูหน่อยสิ ไปอยู่ว่างอีกแล้วเห็นไหม ไม่ได้เข้าไปแล้ว อย่าไปอยู่กับอารมณ์อย่างนั้น อยู่กับปกติเนี่ยตีขาก็ได้หลวงพ่อเทียนก็ได้อย่างเงี้ย ทำสิ ทำ นั่นแหละดูขนาดมันยกมันยังช้ากระตุกกระตุกเป็นรอบเลยอ่ะ เนี่ยมันติดว่างมากเลยฤทธิ์มึงไปแก้มันนะ <laughs> ตัวมันไม่หายรุ่นเนี่ย มันไม่รู้ตัวเองมันอยู่แต่กับอารมณ์เฉยๆเนี่ยอาการแต่เธอยังตื่นอยู่ เธอแว่นนะ ยังดีที่แยกออกมาแล้วไม่ได้ไปแช่ในอารมณ์ว่างๆเนื่องจากมีปัญญาฟังมาเยอะ แต่ก็ พยายามที่จะเป็นอย่างนั้นให้ได้อย่างเงี้ยไม่ได้มันเป็นไม่มีอะไรเป็นอะไร สลัดออกทิ้งออกให้หมดเลย ไม่เหลือ พอไม่เหลือแล้วว่างก็ไม่มี แล้วก็ไม่ต้องกลับไปเช็คมันไม่ต้องไปเช็คอะไรเลยถ้ามันหลุดแล้วนะ มันไม่หายไปไหนหรอกอย่าไปเช็คมัน อันนี้สักพักก็เข้าไปเช็คแล้วเห็นไหมนิ่งๆโล่งๆว่างๆเฉยๆกูพูดถูกไหมเนี่ย
ขอโอกาสค่ะถูกค่ะครูบาเพราะว่าครูบาอาจารย์โยมสอนให้เช็ค แล้วก็โยมก็ไม่ทราบว่าต้องเปลี่ยนค่ะก็มาทราบจากครูบาเนี่ยนะคะ
ไปหาหลวงตาลงศักดิ์นะ <laughs> กูรอดตัวแล้ว <laughs> ประกาศนะใครที่ไปเช็คจิตว่างๆโล่งๆนิ่งๆไปหาหลวงตาลงศักดิ์โดนด่าพับเสื่อกลับบ้านหมดอ่ะ ท่านเจอมาเยอะแล้วท่านบอกว่า มันมีเหลืออรหันต์เช็คตัวเองอ่ะ อรหันต์ต้องเช็คตัวเองเหรอ ตอนนี้ฉันเป็นอรหันต์หรือเปล่านะ อ๋อตอนนี้ฉันไม่ใช่อรหันต์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อตอนนี้อรหันต์แล้ว โอ้ย นี่แต่ผีบาทเถอะเลยเว้ย ถ้ามันเป็นนะมันไม่โอ้ยอาจหารเท่าหารกว่านี้เยอะเอาพวกเธอมาหาฉัน100 คนสิ ฉันด่านี่สะเทือนหมดแหละ เพราะมันไม่มีจริง แต่ของจริงมันกลัวใครเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแต่ฉันด่าเธอเธอขโมยของฉันใช่ไหมไม่ขโมยค่ะเพราะเธอไม่ได้ขโมยอ่ะใช่ไหมพอเข้าใจไหม ด่ายังไงเธอก็ไม่สะเทือนหรอกเพราะเธอไม่ได้ขโมยอ่ะ พอเข้าใจความหมายใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าเธอเป็นขโมยมานะนิดนึงก็โดนด่านี่ก็โอ้ยกลัวแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นอรหันต์นะด่านิดนึงก็สะเทือนแล้ว แค่มีคนว่าเธอในกลุ่มนะอันนี้ไม่จริงหรอกโอ้โหเถียงกันบุบบับบุบบับเลยจะเถียงทำไม ถ้ามันเป็นแล้วจะเถียงทำไมอ่ะถามสิอ่ะ เฉย ฉันเป็นนะอย่างเงี้ยเหรอ พอ เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีอะไรนะเมื่อก่อนก็อยู่ในทีมเดียวกันนี่แหละหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่รับอาตมาเป็นทีมหรอก <laughs> แต่การสอนแบบนั้นเนี่ยดีในเบื้องต้นแต่ไม่ดีตรงที่เบื้องปลายไปรับรองว่านี่จบแล้วนี่จบกิจแล้วอย่างเงี้ยไม่ดี นี่อันตรายมากเลยนะแต่ถ้าสอนแบบวิธีการอย่างนี้นะดูต่อไปเรื่อยๆนะดูจนกว่าจิตมันจะสลายความเป็นตัวตนนะ แล้วจะรู้เองนะอย่างเงี้ยโอเค นะ แต่ไม่ใช่ว่านี่นี่เธอจบแล้วนะนี่เธอจบแล้วนะนี่เธอจบแล้วนะนี่ท่านก็มาตามแก้ไอ้ที่จบแล้วเนี่ยไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ย นะ เฮ้ย เมื่อยแล้วล่ะในสองคนนึง นี่กว่าจะรักษาไอริสได้นี่ก็ตั้งนานเห็นไหม อ๋อตอนนี้ข้าไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เดินเนี่ยกับหุ่นยนต์เท่านั้นเดินแข็งหมดเลย เพราะจิตมันไปแช่เอาแต่ความว่างๆโล่งๆไม่มีอะไร
ค่ะ
เอามีอะไรอีกไหม
กราบขอบพระคุณค่ะครูบา
มีอะไรใครอีกไหม เริ่มต้นใหม่เลย เวลามันจะเป็นคืนเดียวเท่านั้นล่ะ มันเก่งจริงอ่ะ มึงจะเอาอะไรกับโกนหัวเลย บวชนี่เลยนี่22นี่มึงบวชเลย นี่พวกนี้ก็ไม่บวชเนี่ยกูกระแทกไป 2-3 ทีก็บวชแล้ว ไหนบอกว่าอยากเป็นอรหันต์พระพุทธเจ้า พุทธเจ้าทำไงพุทธเจ้าเป็นอรหันต์แล้วสึกไปเอาเมียไหมสึกกลับไปเอาบัลลังก์ไหม สาวกต่างๆเนี่ย มีแต่บวชทั้งนั้นแหละเพราะอะไรการมีเพศบรรพชิตหรือพูดผิดมีเพศฆราวาสนี่มันสร้างตัวตนตัวตนอะไรหวีผมแต่งตัวสวยงามหากินหาอยู่มันสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ เข้าใจไหม พอแล้ว
มีตาอีกคน
ตาก็ไปว่างมาเหมือนกันเหรอตานะ ตามาด้วยกันนะใส่แว่นนะ ลูกพาไปด้วยไหมอ๋อไม่ได้ไป ตาอยู่กับครูบานี่แหละ ถ้าอยากบวชจริงๆก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้อยากบวชไม่ให้บวชไม่อยากบวชจะให้บวชเอง70แล้ว ค่อยๆทำไม่ต้องทำเยอะนะเดี๋ยวเป็นลมตายซะก่อน รดน้ำต้นไม้ได้ก็รดถอนหญ้าได้ก็ถอนเหนื่อยก็พัก ที่นี่ไม่ได้มาให้ใช้แรงงาน ให้ดูใจตัวเองทำแล้วก็ ดูใจตัวเองนะ มีใครอีกไหม คนไหนมาใหม่ ไอ้พี่ป๊อปจะกลับเมื่อไหร่ มึงไม่ยังไม่ส่งการบ้านมึงคิดว่าไม่โดนกูด่าแล้วมึงจะกลับได้เหรอ เป็นยังไงบ้างอยู่มาอะไรกี่วันแล้วเอาไม้ไหมมันที่ เอาไป กูดูแล้วหลบซ้ายหลบขวากูอยู่นี่ มึงจะมาทำไมถ้ามึงมาแล้วมึงไม่มาให้กูสอนอ่ะ ฮะ มาไม่ให้กูสอนกลับบ้านไปดีกว่าไปกลับไปต่างประเทศหนุนจะมาอยู่ทำไม ถ้าดีแล้วก็ดี ก็กูก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหมแต่ถ้ามันยังไม่ดีมาหากันแล้วเผื่อกูตายวันพรุ่งนี้มึงจะได้มึงก็ไปเกิดอีกวันเดิมอ่ะ ตรงไหนติดก็ถามสิ ไม่เก็บไว้ทำไมล่ะ หรือว่าเป็นพระอรหันต์แล้วกูจะให้สอนเพื่อน เป็นยัง
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นแล้วไม่เป็นคำถาม
ไม่มีเลย
เราไม่มีคำถามก็แล้วไป เอาไม่มีก็ไม่มีก็ไม่มีก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่มี
ถ้ามันไม่มีจริงก็ไม่มี ก็แค่นั้นนะเอาคนอื่น ใครจะถามอะไร มีใครอีกไหม ไม่มีจะปล่อยแล้วเร็ว ไอ้สีตานี่นะไอ้ข้างหลังยายแสงเนี่ย เองนั่นแหละเป็นไงบ้างเอาไม้มานะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากเลย เข้าใจก็เข้าใจปั๊บเลย
กราบนมัสการครูบาเจ้าค่ะ ไม่มีคำถามเจ้าค่ะครูบา ก็ ปฏิบัติตอนนี้ก็คือจากการทำงานเจ้าค่ะครูบาที่ได้ไป อยู่ในครัวกับแม่ๆค่ะ กับแม่ชีค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เห็นอารมณ์ไหมเห็นจิตยัง
เห็นในความเป็น อัตตาของตัวเองเจ้าค่ะ ที่บางครั้งคือเข้าไปวุ่นวายกับคนอื่นมากเกินไปเจ้าค่ะ
ดูอารมณ์ไม่ได้ดูตัวเอง เห็นอารมณ์ที่เวลาเราวุ่นวายแล้วเราไม่พอใจ ดูอารมณ์
เจ้าค่ะ
เห็นอารมณ์มันจะเป็นคนมีอารมณ์กับคนเห็นอารมณ์
เจ้าค่ะ
นะแต่ถ้ามันฟุ้งมากก็กลับไปดูลมก็ได้หรืออยู่กับกายก็ได้
เจ้าค่ะ
เอาตอนนั้นแหละ ไปหมดแล้วก็พอแล้วหน่อย
สาธุ
มีไหม มีแล้วเนาะไป ไปเลยครับ